สวัสดีค่ะพอแมีพี่น้องชาติไทยโถลกหมอนี้ก็มาพอ้กกันอีกแล้วหมูนี้มาทำความสะอาดสวนห้แมยะทำความสะอาดสวนห้แมยาแมยาประยู่ซื้อหินมาใส่้อนหยาตัดเล่ม

Close the gate first, the door. Okay. Okay? That's better than before, no? Mm-hmm. Yeah? Okay. And then when it rains, it looks a little bit... Better. It looks at the moment, it looks so a video of that, here. Okay? Yes. Then you can see... Then you can see and can see happy. Guys, let's paint this. <laughs> oh, maybe I need some... กินเฟิร์ธฮะ Mm -hmm. What is that? I saw a car in the car the other day. Can I have like back. that? It was, like, it was very um, quiet, you know. Really? And if they have like that, they can uh, have to have lesson or not? That guy shouldn't be on the road, man. Huh? The last time he cut the corner, you know. Really dangerous guy. Just couldn't care two hoots, you know. What do I know? That wasn't it? It wasn't uh, the corpse actually, it was uh, the clinic. Like a wheelchair chair, huh? i might only saying that because it was dangerous what he did, yeah? Mm hmm. Why basing it on that? Top foul, not Definitely the door, yeah. Mm-hmm. That's went easy, right? huh? Oh well. Oh yeah, it does look that way, doesn't it? Probably be done with a brush, but uh well, there you go i didn't use the brush i think just uh, do a little bit every time yeah mm -hmm. just so it looks neat-ish

Terima kasih. Terima kasih. ไปโรงเรียนมาค่ะสนุกไหมสนุกมากสนุกวากไปสนุกค่ะสนุกไหมทิวติสนุกครับหรือเปล่าเดือนไปกับใครเตือนไปกับใครโรงเรียนสูงไปว่าทออยากินเยอะบอกว่าอยากินเยอะเดี๋ยวมันจะอ้วนเห็นแมนคอนซิการ์บอกไม่ทิวอ้วนแล้ว จะไม่ดิ้วอวนมากวันนี้เมื่อเช้าทำไมไปสายจังรถมาช้าเหรอรถมาช้าค่ะหย่า มันแตกแล้วน่ะมันเป๊กแล้วน่ะอันสุดท้ายแล้วน่ะเออเจสสิก้าเจสิก้าผมสีอะไรผมสีอะไรผมสีอะไรพูดด้วยสิผมสีดำ ต้องพูดแบบนี้ด้วยถ้าแม่ถามว่าผมสีอะไรเจ๊ก็ต้องตอบว่าผมสีสีดำเออแม่เที่เสื้อสีอะไรเสื้อเสื้อเสื้อสีขาวใส่เสื้อสีอะไรใส่เสื้อสีขาวใส่กางเกงสีอะไรใส่กางเกงสีดำเกงสีดก่งแล้วนะเนี่ยไม่เที่ยม่เที่ยวจำได้นะค่ะใบไม้สีอะไรนะใบไม้สีอะไรนะ สีดังสีขาวสีเขียวสีอ่อนแล้วอะไรก็อันนี้สีอะไรน่ะสีแดงสีแดง I just say something is the best color สีสวยสีสวยสีสวยมีหล i f u l เออว่าเก่งมากเลยอ่ะคนอะไรเก่งเก่งว้าวเก่งเนาะคือเก่งฉลาดจำได้ด้วยแล้วอะไรอีกแดนนี้ไปไหน เดี๋ยวไปเดินดีกันตายซะหน่าสูก็แบบนี้มันนาดีควรเขาดีดีเอาเอเลียนเอเลียนเอาไง ดิบกินเลยเราเข้าว <No. S 1> แซ่บอร่อยไหมคะ mm. ไม่ใช่อร่อยขาตัวอร่อย่ะอร่อย่าอร่อยขาที่ไหนล่ะขามันจะไปอร่อยได้ไง <c oughs> รีบกินเดี๋ยวน,ะนี้ดูนะเนี่ยไม่กินข้าวแล้วเล่นพ่อผมเนี่ย เป็นผิดเล่นผีพ่อผมเหรอนั่นนี้ดูอยู่นะเนี่ยนั่นนี้ลูกวิววีดีโอนันเนี่ยกินดีๆ <Yeah, Jessica. S 1> ทำไมไม่ไม่เห็นไมาเห็นภาพแม่เต่าอ,ออกลูกข้างลังกินข้าวกับอะไรกะ mm. กินข้าวกับ ไก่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 มีนดข้าวอินมีนดข้าวข้าซีอะไรเข้าวสีอะไร w h ข้าวสีอะไรทิติข้าวสี c o l o of rice we see cow is white isn't it so r i e must be white rice ข้าวีอะไร there's a girl stop tattooing your fingers no, I didn't do who that. taught you to do that <laughs> it's like longer than hello alita man you do don't know i don't know he fell over and then he had like a massive cut in his knee in his where knee yeah no, is her blood. her blood or not yeah oh, oh my god yeah. <gasps> there เอสกูเฮ้ยอดเออเพยฟุตบอลหอ something สเปเล่นตรงมัดใช่ไหมเนี่ยนะแล้วพรุ่งนี้อลีจะไปโรงเรียนอะไะเนี่ยทุ่มว่าโรงฮิโกร์สกูนะน่นคือฮิสตอร์ี่สกูฮิสไลก่กับฮิสเนี่ยฮิสไลก์ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่แบบที่ตาย หน่อยไม่กล้าชิคกี้พายนนี้มันเผ็ดหรือเปล่าแม่รู้สึกว่ามันจะเผ็ดเผ็ดมันมีสไปซี่แม่เที่ยวไม่เผ็ดหรอกแค่นี้เผ็ดแต่กินสไปซี่อันแดงๆกินผักด้วยนะลูกจ้าสิครับถึงวิดีโอยาวๆโดนแม่สิริติ่งโอเดทามอ่าโน้ตาน somebody have to say why m a ่ t h e w have to do blanket because in the house is quite cold you not make heater today ฮ huh? ะ you turn heating down you not turn it up เหนาแม่ย no, ่งหนาเลยเนี่ยแม่ย่งวิ่งขึ้นไปข้างบนไปผมผ่ากินบล็อกลีด้วยนาคะแม t ติ๋วกินบล็อกขลี you can't be nice. get in We need a password <laughs> oh you did it insane i don't think so nobody knows it's a but a bit where you get I know to do it. the draw the password or something what are you doing oh right dad you're just gonna lock me out <laughs>